แต่ฝนนะแอบอิจฉาเพื่อนๆที่อยู่ทางเดนมาร์กทางเยอรมันอังกฤษอะไรอย่างนี้เนาะเขาได้กินในผักเสี้ยนกันแล้วนะเขาไปไกลแล้วค่ะ อากาศของเขามันจะแบบร้อนกว่าเรานิดนึงเนาะต่างกันนิดเดียวค่ะ แต่ว่าไอ้พวกผักป่าคือขึ้นเยอะมากแล้ว แต่ทางที่ฝนอยู่สวีเดนนี้ สวัสดีจ้า Fon of Sweden ยินดีต้อนรับสู่อาทิตย์สุดท้ายของเดือนเมษายนค่ะ แวะมาทักทายเพื่อนๆ ชาว YouTube ทุกคนไม่ว่าจะอยู่ทั้งที่เมืองไทยที่สวีเดนแล้วก็ทุกมุมโลก หวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะคะ อากาศเดือนเมษายน ถ้าใครอยู่โซนยุโรปก็จะรู้ๆกันอยู่คือเป็นเดือนแห่ง เอาใจยากสำหรับฝนฝนให้นิยามว่าเดือนแห่งแฟชั่นค่ะ แฟชั่นยังไงหมายถึงว่าเดือนเมษายนเขาจะมี หลายฤดูค่ะ บางวันก็ขมุกขมัว บางวันก็ฝนตก บางวันก็หิมะมา แล้วก็บางทีก็แดดออกมาซะแบบ คือหลายอากาศรวมกันในเดือนเดียวนะคะ วันหนึ่งเราจะแต่งชุดหน้าร้อนเลยก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ เราจะมาแขนสั้นขาสั้นเลยก็ไม่ได้ บางทีเราก็ต้องมีแจ็คเก็ต แขนยาว มีกางเกงแบบให้ความอบอุ่น เดือนเมษายนเนี่ยเราจะใส่กึ่งๆแบบว่าเอออ่าร้อนหนาวฝนในชุดเดียวนะคะ ในวันเดียวประมาณนี้มันเป็นเดือนแห่งแฟชั่นสีสันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะคิดบวกคิดบวกประมาณนี้กิจกรรมในช่วงเดือนเมษายนนะคะ หลักๆของพวกฝนก็จะเป็นการเดินป่าค่ะ พาลูกออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ดูอะไรเขียวๆดูดอกไม้ต้นไม้ดูนกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยของเราเพื่อแบบให้เขาเห็นให้เขาปรับโหมดสายตาเนาะไม่ใช่อยู่แต่ กับในบ้านดูโซเชียลใช่ไหมคะ หรือเล่นของเล่นในบ้านมันทำให้แบบเราไม่ได้เปลี่ยนโหมดอารมณ์ค่ะ เด็กเขาจะชอบแบบออกไปสูดอากาศ ต่อไปก็จะเป็นของเรื่องของการเปลี่ยนยางรถยนต์ค่ะ ยางฤดูร้อนเนาะเพราะว่าหน้าร้อนใกล้เข้ามาแล้วค่ะ ก็ ตามหลักกฎหมายเมืองที่ฝนอยู่นะ พื้นที่ที่ฝนอยู่ก็คือว่าเปลี่ยนยางรถยนต์แล้วนะคะ ก็จะมีกิจกรรมเปลี่ยนยางรถนะคะ มาให้รับชมกัน หลายๆคนก็จะเริ่มออกมาข้างนอกสูดอากาศ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่เขาทำก็จะมีการ กวาดใบไม้ ตัดต้นไม้ ตกแต่งกิ่งไม้ เอาพวก ของอุปกรณ์ ออกมาข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มจัดสวน เริ่มถ้าอย่างเกษตรกรก็จะเริ่มกบดิน ไถพรวนนู่นนี่นั่นของเขาไปเนาะ เตรียมหน้าดินของเขาไป อย่าง ของเราก็จะเป็นการกวาดเศษใบไม้ เผาขยะ แล้วก็ เตรียมสวนผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และเพื่อนๆนั้นคนไทยอีกหลายคนนะฝนเห็นแบบที่เขาได้ออกไปเก็บไอ้พวกผักป่ากันแล้วนะ ทางที่ฝนอยู่เนี่ยค่ะพื้นที่ที่ฝนอยู่ณตอนนี้นะ ที่ฝนเห็นมีแค่ฟันสิงโตแล้วก็ผักชีลอมนะคะ ที่แบบเริ่มขึ้นมายังไม่ยังไม่พอให้เก็บค่ะ ต้องรอแดดอีกสักระยะหนึ่งก่อนรอแดดรอฝนอีกสักหน่อยหนึ่งก่อน แต่ฝนนะแอบอิจฉาเพื่อนๆที่อยู่ทางเดนมาร์กทางเยอรมันอังกฤษอะไรอย่างนี้เนาะเขาได้กินในผักเสี้ยนกันแล้วนะเขาไปไกลแล้วค่ะ อากาศของเขามันจะแบบร้อนกว่าเรานิดนึงเนาะต่างกันนิดเดียวค่ะ แต่ว่าไอ้พวกผักป่าคือขึ้นเยอะมากแล้ว แต่ทางที่ฝนอยู่สวีเดนนี้สวีเดนตอนกลางนี่ค่ะ ก็คือมีแค่กำลังเพิ่งขึ้นมาเนาะเพราะมันยังมีแบบอากาศเย็นแล้วก็มีหิมะมีฝนไออากาศเย็นมันยังแบบ ยังคงอยู่อย่างเงี้ยค่ะ มันต้องรอแดดอีกสักหน่อยนึง แต่ก็แบบแอบอิจฉาแอบอิจฉาเพื่อนๆชาว YouTube ที่อยู่ทางโน้นเนาะทางใต้น่ะ คือเขาได้กินผักป่ากันแล้ว แต่ปีนี้ฝนก็จะออกไปล่าเหมือนกัน ไปล่าหมายถึงว่าไปศึกษาอะไรเพิ่มมากขึ้น เพราะ ฝนอยู่สวีเดนนานก็จริง แต่ว่าพวก ผักต่างๆ ผักป่าต่างๆอ่ะยังไม่มีคนพาเราไปเก็บอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แค่ดูแต่คนอื่นเขาเก็บเขากิน แต่ตอนนี้ฝนเริ่มศึกษามาเยอะแล้วฝนก็จะเริ่มกินมากขึ้น เริ่มไปเก็บมากขึ้น ฝนรู้สึกว่ามันเป็น ผักธรรมชาตินะคะ สิ่งที่เราได้รับจากธรรมชาติเอามาลองทำดูในเมนูอีสานที่เราชอบกินอย่างเงี้ยเนาะ มันน่าจะแบบว่าเออ ได้อารมณ์ได้ feel แบบกินของที่ตัวเองไปเก็บมันจะมีความสุขนะ มันจะมีความสุขทางใจอีกแบบนึง มันมันบอกไม่ถูก เดี๋ยวจะลองปีนี้อาจจะลองไปเก็บลองไปศึกษาเพิ่มขึ้นนะคะในคลิปต่อไปฝนจะมาอัปเดตมาลงให้เพื่อนๆดูแล้วกัน ท้ายนี้ผมก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมติดตามดูช่องของ Fon of Sweden สายฝนและแสงแดดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ โอเคไปแล้วติดตามคลิปหน้าค่ะ บาย